สวัสดีค่ะ พบกับส้ม Friday Tip วันนี้นะคะมี 4 วิธีในการเลือกแว่นสายตายาวนะคะ มาฝากกัน ควรเลือกแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ
1. เลือกขนาดของกรอบแว่นให้เหมาะสมกับความหนาของเลนส์แว่นตา เช่น กรอบโลหะบางๆ หรือทรงรีขนาดเล็ก ไม่เหมาะกับเลนส์ที่หนาและหนัก แต่กรอบแว่นที่ขนาดใหญ่เกินไป ถ้าใช้กับเลนส์ที่หนัก ก็จะทำให้เลนส์นั้นมีน้ำหนักมากขึ้น ใส่ไม่สบาย ควรเลือกกรอบที่มีขนาดปานกลาง 2. เลือกให้เหมาะกับชนิดของเลนส์แว่นตา เช่น โปรเกรสซีฟเลนส์ ซึ่งเป็นเลนส์ที่ใช้ดูได้ทุกระยะโดยไม่มีรอยต่อ ถ้ากรอบขนาดเล็กเกินไปจะทำให้พื้นที่ในแต่ละระยะลดลง ควรเลือกกรอบขนาดปานกลางถึงค่อนข้างใหญ่ 3. เลือกกรอบแว่นที่ทำจากวัสดุที่มีคุณภาพดี น้ำหนักเบา คงทน แข็งแรง ไม่ลอก ไม่แพ้ เช่น กรอบไททาเนียม 4. การเลือกกรอบแว่นสายตายาวสำหรับเด็ก ไม่ควรเลือกแว่นขนาดเล็กเกินไป เพราะเด็กเติบโตเร็ว แต่ไม่ควรเลือกแว่นให้ใหญ่จนเกินไป เพราะจะทำให้แว่นหลวม ควรเผื่อขนาดไว้เพียงเล็กน้อย เนื่องจากสายตาเด็กมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แนะนำให้เด็กเป็นคนเลือกแว่นเอง เพราะเด็กจะพอใจกับกรอบแว่นที่เลือก และทำให้เด็กชอบใส่แว่น
และทั้ง 4 วิธีนี้ก็เป็นแนวทางในการเลือกแว่นได้อย่างเหมาะสม แล้วพบกัน Friday Tip สำหรับวันนี้ฝากกดถูกใจ เพจหมอแว่นตาสาขาสามพรานไทยแลนด์เพื่อติดตามคลิปต่อไปกันได้เลยค่ะ